สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง FC MotoGP นะครับเจอกันกับผมรอบนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องของการทดสอบการ test รถนะฮะที่เริ่มต้นขึ้นแล้วตามจริงก็เริ่มต้นตั้งแต่ 4 โมงเย็นตอนนี้ก็ผ่านไปสักพักหนึ่งขณะที่ผมอัดคลิปอยู่ในตอนนี้เนี่ยจะเหลือระยะเวลาอยู่ประมาณ 4 ชั่วโมงกว่าๆครับการทดสอบรถคราวนี้จะเสร็จสิ้นในช่วงเวลาประมาณ 5 ทุ่ม 23.00 น.ตามเวลาในบ้านเราครับ 2 ช่องทางในการรับชมนะฮะก็คือ TNT Sport 2 แล้วก็ Sport TV 4 ไอช่องหลังน่าจะเป็นช่องทีวีโปรตุเกสนะฮะอาจจะฟังงงๆนิดนึงไม่งงนิดนึงแหละงงเยอะแล้วฮะเพราะว่าเป็นภาษาโปรตุเกสครับ แต่ช่อง TNT Sport 2 ยังพอที่จะได้อยู่นะเพราะว่าเป็นภาษาอังกฤษไม่มีบรรยายไทยนะฮะทุกคน <coughs> ก็ 2 ช่องทางนะครับเน็ตใครเร็วเน็ตใครแรงก็คงจะดูได้ไม่ติดไม่ขัดกันฮะทุกคน ลงสนามไปในวันนี้ ไม่แน่ใจว่าจะมีลงเพิ่มหรือเปล่าแต่คิดว่าอาจจะมีครับ เพราะว่ายังเหลือการลงสนามอีกเนิ่นนานนะฮะ ก็เท่าที่เห็นมามีคนที่เพิ่มมาคนที่ 23 เนี่ยนะก็คือเป็น Alex Espargaro เป็น test rider ของทาง SRC ของทาง Honda ครับก็ลงไปทำหน้าที่นะฮะแต่ยังไม่ได้เห็นภาพอะไรชัดเจนนักวันนี้ในภาพรวมเนี่ยนะครับตั้งแต่ช่วง เช้าๆที่นู่นนะฮะ ก็จะมีสีรถเนี่ย ที่หลายๆคนอาจจะไม่คุ้นหน้าคุ้นตานะครับ บางคนก็อาจจะมาแบบว่าดำทมิฬไปเลยนะฮะบางคนก็อาจจะมาแบบสีโทนเดียวแบบแสบแสบสันแสบตาเลยอย่างนี้นะ ก็อย่างรถของแชมป์โลก Jorge Martin นะครับก็จะไม่แปะเบอร์นะฮะ ในขณะที่รถคนอื่นก็จะแปะเบอร์หมดนั่นแหละใครใช้เบอร์ไหนยังไงกันบ้างเนี่ยก็จะแปะหมด แต่สีรถของ Jorge Martin ก็จะเป็นโป๊สีดำมานะครับไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไรไม่ได้มีรายละเอียดอะไรมากมายนักก็จะเป็นสีออกโทนดำๆนะของมาโกเบเชกี้ก็เหมือนกันจะเป็นประมาณนั้น หรือจะเป็นสีของ Marc Marquez อย่างเงี้ยก็มาด้วยโทนแดง อาจจะแดงผสมส้มไม่รู้แดงหรือว่าส้มก็มองดูตามภาพที่เห็นนะฮะก็แสบแสบจี๊ดมาแล้วก็ไม่มีโลโก้ของสปอนเซอร์ของอะไรซึ่งก็ไม่ต้องแปลกใจนะฮะเพราะว่าของแทบทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้แหละไม่ได้ว่าติดอะไรมากมายนักครับ เอารถของฟรานซิโกบัญญาย่าก็จะออกโทนขาวๆนะครับรวมทั้งชุดอยู่นะฮะของ Marc Marquez เนี่ยเรียกว่าแดงส้มเนี่ยทั้งรถทั้งชุดทั้งหมวกทั้งรองเท้าทั้งถุงมืออะไรต่างๆเนี่ยเรียกว่ามาแบบว่าแสบจ้าเลยนะฮะ ของเปโก้ก็เหมือนกันนะครับออกจะออกโทนขาวขาวซะเยอะนะครับแล้วก็มีแดงตัดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่รู้สึกว่าพอวิ่งไปได้สักพักหนึ่งเปโก้ก็เหมือนรถจะกลับมาเป็นสีแดงเหมือนเดิมนะฮะสีปกติของทีมของ Factory Team ส่วนเบอร์ก็เป็นเบอร์ 63 นะครับในขณะที่ก้องสมเกียรติจันทรานะครับก็สีก็จะออกโทนขาวๆหน่อยนึงนะฮะก็อาจจะยังไม่ได้ว่าเป็นสีที่แท้จริงหรอก ในขณะที่บางคนก็อาจจะแบบว่ามาในแบบว่าสีใหม่สีเดิมๆไปเลยอะไรเงี้ยอย่างไอโอกุระอย่างนี้นะครับก็ลงมาใน Trackhouse เนี่ยสีรถก็จะเป็นสีเหมือนของราอูล เฟอร์นันเดสเลยนะฮะแบบนั้นเลย หรือแม้กระทั่งฟูมินาเดแกรนะครับก็จะเป็นสีเกรซินี่สีเดิมกันไป นะฮะทุกคนก็ย้ำนะครับว่าเขายังไม่ได้เปิดตัวทีมแข่งอย่างเป็นทางการเนี่ย ดังนั้นในตอนนี้เนี่ยอย่าเพิ่งถามนะครับว่าสปอนเซอร์เป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้ทำไมสีรถแบบนั้นแบบนี้อย่าเพิ่งตั้งข้อสงสัยเพราะว่าสีนี้ไม่ใช้อ้างอิงไม่ได้นะครับสำหรับทุกคนทุกทีมเลยนะ จะไปใช้ตอนวันเปิดตัวซึ่งเขาจะทยอยเปิดตัวช่วงปลายปี บางทีมก็อาจจะเร็วหน่อยไวหน่อยนะครับอาจจะก่อนใครเพื่อนเลยช่วงใกล้ๆปีใหม่หรือว่าบางทีมก็อาจจะช่วงต้นปีบางทีมก็อาจจะ นู่นนะฮะประมาณสัก ปลายมกราเลยก็มีอะไรอย่างนี้นะครับดังนั้นก็มันจะเป็นสีแบบเสร็จสิ้นจริงๆนะครับตรงนั้นก็ค่อยรอลุ้นกันแต่ในวันนี้ไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องของสีรถนะครับว่าเอ๊ะทำไมเป็นแบบนี้เอ๊ะทำไมเป็นแบบนี้นะฮะสรุปแล้วมันก็จะใช้สีที่เหมือนกันนั่นแหละถ้าเป็นทีมโรงงาน มีทีมที่ใช้สีไม่เหมือนกันอยู่ทีมเดียวครับก็คือทีม LCR ถ้าเป็นของก้องสมเกียรติก็จะเป็นอีกแบบนึงนะฮะของโยฮันซาโก้ก็จะเป็นอีกแบบนึงนะครับทุกคน แล้วก็เรื่องของรถนะครับว่าใช้แบบไหนกันบ้างนะครับใช้รถเก่ารถใหม่ยังไง แม้ว่ามันจะมีรถต้นแบบที่เอามาลงเนี่ยนะครับ แต่เข้าใจว่าบางคนบางค่ายนะครับผมไม่สามารถจะระบุได้เจาะจงในตอนนี้ผมยังไม่มีข้อมูลนะฮะ เพราะว่าก็เพิ่งติดตามมาได้แป๊บเดียวเองเนี่ย ก็ ยังคงเป็นปริศนาอยู่บางคนอาจจะได้เอารถใหม่แล้วยังเป็นเอาเป็นพวกที่ขึ้นมา หรือว่าพวกที่เปลี่ยนค่ายเนี่ยผมเข้าใจนะครับว่าอาจจะได้เอารถเก่าอยู่หรือเปล่านะครับเห็นผู้บรรยายบอกเป็นประมาณนั้น นะฮะ แต่จะมากจะน้อยเนี่ยยังไม่ทราบได้เหมือนกัน แต่ถ้าเป็น ปล่อยไว้สักพักหนึ่งอย่างเงี้ยอย่างรถของเปโก้อย่างเงี้ยนะครับมันมี2สีเพื่ออะไรนะครับอาจจะกำหนดได้ว่าเป็นสเปค แบบหนึ่งคันนี้นะครับไอ้คันสีขาวๆแรกๆเนี่ยเพราะไอ้คันสีแดงๆเนี่ยอาจจะเป็นอีกแบบนึงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไง รวมทั้งของ Marc Marquez ด้วยนะครับที่ก็อาจจะมีข่าวว่าจีจี้จะไม่ให้ทดสอบ GP24 อะไรหรอกอะไรอย่างนั้นนะฮะแต่ดูเหมือนผู้บรรยายเขาจะบอกว่า ก็เหมือนจะได้ลองอยู่เหมือนกันนะฮะแต่มองเข้าไปมันไม่รู้หรอกฮะถ้าตราบใดที่ ทดสอบอะไรเสร็จนะครับหรือว่าผ่านไปสักพักหนึ่งเนี่ยเขาถึงจะได้แบบว่าระบุออกมานะครับว่าตกลงว่ามันเป็นรถแบบไหนกันแน่ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้เขียนบอกไว้เนี่ยฮะว่าเฮ้ยคนนี้ใช้รถเก่าคนนี้ใช้รถใหม่นะอะไรอย่างนี้ไง จะเป็นประมาณนั้นนะครับ อย่างคนที่เปลี่ยนค่ายย้ายทีม อย่าง Jorge Martin อย่างมาโกเบเชกี้อย่างเงี้ยนะครับก็ย้ายจาก Ducati มาขับ Aprilia อย่างมาตินก็มีหลายจังหวะนะครับที่หลุดแต่ไม่ได้ว่าถึงขั้นล้มนะก็ยังคงแบบว่า ยังไงล่ะเขาเรียกว่าเป็นจังหวะติดๆขัดๆนะฮะจังหวะที่ควบคุม control รถได้ไม่นิ่งพอก็ต้องเข้าใจนะครับว่า จับแต่ Ducati มาเนิ่นนานใช่ไหมแล้วอยู่ๆเพิ่งมาขับ Aprilia ได้ไม่กี่รอบเนี่ยก็ต้องค่อยๆเป็นไปนะฮะเวลาก็เลยยังไม่รู้นะครับว่าตกลงว่าใครจะเร็วสุดเท่าที่ไปดูมาก็อาจจะเป็นอโกสตาอาจจะเป็น แฟบอาจจะเป็นอะไรพวกนี้นะครับที่โผล่มานะฮะแต่เวลามันจะ เร็วสุดจริงๆมันก็ต้องรอให้เสร็จสิ้นไปนู่นนะช่วงใกล้ๆ5 ทุ่มนู่นแหละ นะฮะ แล้วก็ ทั้งมิเกลโอลิเวล่านะฮะทั้งแจ็คมิลเลอร์อันนี้ก็คือคนที่เปลี่ยนค่ายย้ายทีม แจ็คก็จะย้ายจาก KTM ไปหายามาฮ่านะครับแล้วก็มิเกลก็จะย้ายจาก Aprilia ไปหายามาฮ่า ย้ำนะครับว่านี่ไม่ใช่สูวีนะครับสำหรับยามาฮ่านะบางคนอาจจะแบบว่าอย่างนั้นอย่างนี้ก็พูดกันไปนะฮะเขายังไม่ได้ เข้าออกจากแลบเลยจะมาสู่วีได้ยังไงฮะวันนี้นะครับเอาเป็นว่ามันก็ยังคงเป็น M1 ตัวเก่าตัวเดิมอยู่นั่นแหละใจเย็นรอก่อนนะครับแฟนๆของยามาฮ่าจะเป็นสูวีเนี่ยนะ ใครอีกที่เปลี่ยนค่ายย้ายทีมอ่ะ สองคนจากเทคฟรีนะฮะ เอเดบาสเตนี่แล้วก็มาร์ควินยาเลสครับครั้งแรกที่ไปจับ RC16 ในวันนี้นะครับ ก็เรียกว่าจะต้องปรับตัวนะครับพวกนี้ก็ต้องปรับตัวให้เยอะหน่อยเมื่อเทียบกับ พวกที่ย้ายแต่ทีมนะครับไม่เปลี่ยนค่ายเนี่ยก็มีอย่าง Marc Marquez อย่างเงี้ย นะฮะ Marc Marquez ก็น่าจะเป็นคนเดียวนะฮะใช่ไหม Marc Marquez ก็คือยังอยู่ค่ายเดิมนะครับขับ Ducati เหมือนเดิมแต่ว่าเปลี่ยนทีมแล้วก็จะได้ขับรถสเปคปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยไอ้พวกนี้จะไม่ได้ว่าปรับตัวเยอะมากมายเท่ากับที่ผมไล่เลียงมา รวมทั้งน้องใหม่ นะครับน้องใหม่ทั้ง3คน กล้องก็เรียกว่ามา LCR Honda นะฮะแล้วก็ไอโอกุระก็มา Trackhouse Racing แล้วก็เฟอร์มินเดแกรก็มา เกรซินี่นะฮะ มาขับ GP24 แล้วก็ test rider รู้สึกว่าจะมีคนหนึ่งมาจ่ออยู่ผมเห็นแวบๆว่าลงสนามแต่อาจจะยังไม่บันทึกเวลาหรือเปล่านะครับเห็นแวบๆพี่จิ๋วฮะดานี่เปโดซ่า test rider ของ KTM ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่า ตอนนี้มัน ผมแค่ดูมาแค่ยังไม่นานเท่าไหร่นะฮะยังประมาณสักน่าจะ ไม่ถึง2ชั่วโมงด้วยซ้ำอ่ะ มันยังจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายหลายสิ่งหลายอย่างอยู่นะเพราะว่าเหลืออีกตั้ง4ชั่วโมงกว่าๆเกือบ5ชั่วโมง ก็มีเอา พวก swing arm ตัวใหม่แชสซีตัวใหม่มาสำหรับบางคนนะฮะ บางคนก็2คนก็แบบว่าใช้รถสลับกัน นะครับใช้รถสลับกันไป test rider ของ Yamaha ยังไม่เห็นนะครับไม่แน่ใจว่าจะเปิดตัวออกุสโต เฟอร์นันเดสในวันนี้เลยหรือเปล่าครับเดี๋ยวรอดูนะฮะในอีกสักครู่นึง แล้วก็ test rider ของทาง Aprilia ก็ยังไม่ได้โผล่มานะครับลอเรนโซ ซาวาโดริเอาเท่าที่ดูมาชั่วโมงกว่าๆนี่ผมเห็นแต่หน้าจอนะครับที่เป็นของ Alex Espargaro นะฮะหมายเลข 41 ก็คือเป็น test rider ของ SRC นี่แหละนะฮะลงไป แล้วก็พี่จิ๋วไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแวบๆอยู่ นะฮะนั่นแหละแต่ test rider ที่เรายังไม่เห็นก็ยัง มิเคเลีย เพียโรนะครับ ผมไม่มั่นใจว่าจะโดนจำกัดสิทธิ์ไหมถ้าตอน test ตอนนี้ ไม่แน่ใจในเรื่องนี้ฮะ แล้วก็ test rider ของ ทาง Honda ก็จำจริงมีอยู่3คนนะฮะวันนี้ผมเห็น เวลาของเอสปากาโรแล้วแต่นาคากามิเห็นมานะครับแต่ยังไม่ได้ใส่ชุดอะไรนะครับเห็นมาโผล่ใน pit อยู่สเตฟานบราเดลยังไม่เห็นฮะ ยังไม่เห็น ถ้าส่วนของ KTM ก็นั่นแหละฮะตามนั้นคือKTM พูดถึง KTM นะเปโดรคอสตานะครับก็ขึ้นทีมโรงงานแล้วก็กลับมาใช้เบอร์37ฮะ ปีนี้เขาใช้เบอร์31ใช่ไหมล่ะแต่ตามจริงแล้วเนี่ยเบอร์37นะ37เนี่ย มันเป็นเบอร์ประจำตัวของเขานะฮะที่เขาเนี่ยใช้คว้าแชมป์โลกในรุ่นเล็กรุ่นกลางมาแล้วอะไรอย่างงี้ไง แต่กติกาเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าขึ้นมาในรุ่นไหนก็ตามแล้วมันมีนักแข่งที่เขาใช้เบอร์นี้ของเราอยู่เนี่ยก่อนแล้วเนี่ย เรานะฮะจะต้องถอยนะครับให้เขา ไม่สามารถจะใช้เบอร์ซ้ำกันได้คือขึ้นมาในปีนี้ออกุสโต เฟอร์นันเดสเพื่อนร่วมทีมนะฮะเขาใช้เบอร์37รออยู่แล้วไง ดังนั้นเปโดรก็เลยจำเป็นจะต้องเปลี่ยนมาใช้31ใช่ไหมฮะ แต่พอ ออกุสโต เฟอร์นันเดสไม่อยู่แล้วนะครับไม่มีพื้นที่ให้อยู่แล้วไงก็ ทำให้เบอร์37มันว่างเปโดรก็จะกลับมาใช้เบอร์37ในส่วนของน้องก้องสุเกียรติจันทรานะครับก็ใช้เบอร์35เหมือนเดิมนะครับในกรณีของ test rider เนี่ยนะฮะอาจจะไม่นับครับถ้านักแข่งพอใจเนี่ยสามารถใช้ทับกันได้ ก็คือตามยิง35เนี่ยมันเป็นของคาร์ล ครัทโล ซึ่งเราก็ไม่มั่นใจว่าจะเห็นก็ลงสนามเมื่อไหร่หรือจะวางมือจะอะไรยังไงไม่รู้นะครับบาดเจ็บนานเหลือเกิน ดังนั้นก้องก็มองไม่เห็นความจำเป็นนะครับที่จะต้องเปลี่ยนไปใช้เบอร์อื่นละเพราะว่าเบอร์นี้มันก็เป็นเบอร์ที่แฟนๆเนี่ยจำได้ดีอยู่แล้วถูกไหมฮะดังนั้นก็ใช้35ไปแต่ถ้าเบอร์35มันมีนักแข่งนะครับที่ไม่ใช่ test rider เนี่ยใช้อยู่เนี่ยอันนี้ก้องก็ต้องหลบให้ อันนี้ก็ถือว่าโชคดีไปนะครับก็ได้ใช้เบอร์เก่าเบอร์เดิม แต่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นสีพื้นสีไหนเพราะว่าสีพื้นสี background รถมันเป็นสีขาวแต่ถ้าไปใช้เบอร์ที่เป็นตัวหนังสือสีขาวนะฮะ ผมว่ามันจะไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะครับผมอยากได้สีอื่นมากกว่านะอันนี้แค่ความเห็นส่วนตัวนะฮะ อยากได้สีพื้น สีที่เป็นตัวหนังสืออยากได้เป็นสีแดงหรือว่าสีอะไรก็ได้ เพราะว่าสี background ของหน้ารถมันเป็นสีขาวถูกไหมถ้าเราไปใส่เบอร์สีขาวเข้าไปอีกเนี่ยต่อให้มันมีขอบตัดนี่มันก็จะไม่โดดเด่นเท่าไหร่ นะครับนี่ก็ มองเรื่องของเบอร์ของอะไรเข้าไปแต่ก็อย่างที่ผมบอกไปนะฮะว่า มันยังไม่ได้สิ้นสุดฮะเรายังไม่ทราบเลยครับว่าสีรถเนี่ยจะออกมาแบบไหน ในแต่ละคนแต่ละค่ายเนี่ย ยังไม่ชัดเจน รอก่อนนะครับรองานเปิดตัวก่อนเรื่องของสปอนเซอร์เรื่องของอะไรต่างๆไงก็ให้เขาเคลียร์ให้เขาเจรจาอะไรกันก่อน เสร็จสิ้น5ทุ่มนะครับย้ำนะครับ ช่องที่จะรับชมเนี่ยนะ TNT Sport 2ฮะแล้วก็ Sport TV 4นะครับซึ่งผมคงมารายงาน ผม จะมาทันหรือเปล่าก็คือเสร็จสิ้นก็ประมาณ5ทุ่ม กว่าจะเตรียมนู่นเตรียมนี่ก็คงจะ ยืดยาวถ้าไม่ทันอาจจะไม่ทันหรอกบอกไว้ก่อนเลยอาจจะไม่ทันนะครับอาจจะโผล่มาอีกทีนึงในช่วงเช้าพรุ่งนี้ ผมพูดไปผมก็ฝืนไปนะทุกคนนะก็คือผมปวดฟันหนักมาก อาจจะมีคนสงสัยเห็นพี่บ่นแต่เมื่อวานทำไมไม่ไปถอนก็คือใช่ฮะตอนแรกผมวางแผนเนี่ยว่า ผมจะ อันนี้ทิ้งท้ายนะครับด้วยเรื่องส่วนตัวนิดนึงนะฮะผมจะดูอาการแต่เมื่อคืนที่ผมปวดจริงๆนะผมปวดจนแบบว่าอยู่ไม่ได้ทุกคนว่าปวดขนาดไหนอะ ปวดจนแบบว่าต้องไปเอายากับตากับยายมาก็ทั้งพาราทั้งยาอะไรสักอย่างหนึ่งกินเข้าไป 4-5 เม็ด ผมก็เลยสลบไปเลยนะฮะจนได้มาโพสต์คลิปตอนเช้านี่แหละแต่กว่าจะสลบได้กว่าฤทธิ์ยาจะออกฤทธิ์ได้เนี่ย ปวดจนจี๊ดขึ้นก้านสมองแล้วถ้าใครเคยปวดฟันเนี่ยผมปวดอยู่ฟันกรามในตรงนี้นะฮะ โอ้หนักมากครับจนแบบว่าขึ้นสมองอยู่แล้วตอนนี้ก็ปวดเหมือนกันนะแต่ระดับความรุนแรงยังไม่เท่าเมื่อคืน แต่ถามว่ามันก็มี บางช่วงนะครับในทั้งวันเนี่ยที่ปวดหนัก พยายามนั่งอยู่เฉยๆสงบสติอารมณ์ บทมันจะปวดมันก็เหมือนเอาอะไรมาจิ้ม ทิ่มหัวเราเข็มอะจี๊ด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 ขึ้นโอ้ผมแล้วก็เลยหงุดหงิดเลยนะฮะแต่อย่างตอนที่พูดอยู่ตอนนี้ก็คือปวดอยู่ในระดับหนึ่ง นะฮะปวดในระดับพอรำคาญแต่ก็สุดๆเหมือนกัน เดี๋ยวแต่พรุ่งนี้ไม่มีข้อแม้แล้วครับพรุ่งนี้ฮะยายบอกว่าเดี๋ยวคงจะต้องไปหาหมอแล้วล่ะ คงจะต้องถอนก็หวังว่าคุณหมอจะใจดีกับผมนะครับคือถอนก็คือถ้าไม่ถอนจะหนักเลย กลัวว่าถ้าถอนบางทีอาจจะเป็นถ้าปล่อยไว้นานๆเนี่ยตอนนี้ผมเริ่มหนักหัวข้างนี้แล้วฮะแก้ม พองแล้วก็ไม่รู้ เดี๋ยวมันจะมีผลกับระบบประสาทตอนนี้ผมก็เริ่มเหลอๆหน่อยนึงแล้วเนี่ย นะจริง นะครับดังนั้นก็ เดี๋ยวสัก สายๆพรุ่งนี้นะครับอาจจะต้องไปหาหมอนะให้หมอจัดการให้ ตั้งแต่เรียกว่าจำความได้เนี่ยผมตั้งแต่ฟันน้ำนมหมดปากเนี่ยนะฮะตั้งแต่พ้นวัยประถมมาผมไม่เคยถอนฟันแม้แต่ครั้งเดียวที่เป็นฟันแท้นะนี่คือครั้งแรกที่จะถอนนั้นก็แอบตื่นเต้นแอบกังวลอยู่หน่อยนึงเหมือนกันนะครับทุกคนอ่ะยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันในเรื่องสุขภาพของผมนะครับแต่เรื่องของการทดสอบรถจะมีข้อมูลมาฝากใน Facebook Fanpage นั่นแหละ Biker Man คนรัก MotoGP นะครับก็ไปติดตามกันได้ในตรงนั้นถ้าสรุปคืนนี้ไม่ทันก็อาจจะมาสรุปในตอนเช้านะเรื่องของการทดสอบรถที่บาร์เซโลนาในวันนี้ลาทุกคนไปก่อนเจอกับผมได้ใหม่สวัสดีครับ